สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังแล้วก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ยึดหลักการทำงานคือพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับโดยได้มีการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆซึ่งในปี 2568 นะครับได้ขับเคลื่อนไปมากกว่า 983 โครงการและมีการผลักดันการดำเนินงานที่สำคัญด้านการเกษตรตามนโยบายรัฐบาลครับด้วยแนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้มุ่งยกระดับการทำการเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัยครับยกระดับคุณภาพชีวิตและรายได้ของเกษตรกรผลการดำเนินงานที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในรอบ 6 เดือนปี 2568 นะครับตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนปี 2567 จนถึงช่วงเดือนมีนาคม 2568 มีดังนี้ครับด้านแรกครับด้านการบริหารจัดการน้ำครับซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานหัวใจสำคัญของการเกษตรนะครับได้บริหารจัดการน้ำฤดูแล้งในพื้นที่ชลประทานทั่วประเทศ 29,578 ล้านลูกบาศก์เมตรครับเพื่อสนับสนุนกิจกรรมการอุปโภคบริโภครักษาระบบนิเวศเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมได้อย่างเพียงพอสำหรับการเพาะปลูกข้าวนาปรังปี 2567 ต่อเนื่อง 2568 นะครับกรมชลประทานได้ดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ครับส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศนะครับมีปริมาณน้ำสำรองช่วงต้นฤดูฝนปี 2568 นะครับจำนวน 19,914 ล้านลูกบาศก์เมตร
การเดินหน้าจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญ และตั้งเป้าเพื่อเป็นรากฐานในการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าว เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เกี่ยวกับการพัฒนาข้าวด้วยตนเอง ช่วยให้ชุมชนและองค์กรชาวนาเกิดความเข้มแข็ง โดยขณะนี้มีศูนย์ข้าวชุมชนทั้งหมด 6,100 แห่ง 2,928 ตำบล สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี และมีการจัดสรรเมล็ดพันธุ์ข้าวให้เกษตรกร รวมทั้งสนับสนุนครุภัณฑ์ชุดข้าวคัดทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าวทำให้เกิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเมล็ดพันธุ์ข้าวและชาวนาอาสาทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีเป้าหมายจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนให้ครบ 12,500 แห่งภายในปี 2570 ค่ะ
ครับสำหรับด้านการส่งออกสินค้าเกษตรนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผลักดันเปิดประตูการขยายการส่งออกสินค้าเกษตรสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรไทยซึ่งกรมวิชาการเกษตรนะครับได้ยื่นคำขอเปิดตลาดการส่งออกสินค้าพืช3รายการซึ่งอยู่ในช่วงที่รอผลพิจารณาจากประเทศคู่ค้าครับซึ่งได้แก่ใบชาแห้งไปยังประเทศอินโดนีเซียครับใบกระท่อมแห้งไปยังประเทศอินเดียและลำไยผลสดไปประเทศฟิลิปปินส์ครับในส่วนของทุเรียนไทยนะครับมีนโยบายในการกำกับดูแลควบคุมคุณภาพทุเรียนทั้งระบบนะครับโดยเฉพาะตลาดจีนครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญณปัจจุบันครับมีห้องปฏิบัติการตรวจสอบสารปนเปื้อนสำหรับทุเรียนส่งออกที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานศุลกากรจีนแล้ว 12 แห่งนะครับและห้องปฏิบัติการทดสอบสินค้าเกษตรและอาหารด้านพืชที่กรมวิชาการยอมรับความสามารถในการทดสอบสารปนเปื้อนทุเรียน 13 แห่งครับสำหรับด้านปศุสัตว์นะครับได้เปิดตลาดส่งออกไก่พื้นเมืองมีชีวิตไปยังประเทศอินโดนีเซียและด้านประมงครับเปิดตลาดส่งออกสินค้าปลากระพงขาวไปยังประเทศจีนถือเป็นความสำเร็จในการสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรและผู้ประกอบการไทยครับที่สามารถขยายตลาดสินค้าประมงคุณภาพอีกทั้งยังประสบความสำเร็จในการเปิดตลาดส่งออกสินค้าปลาทองมีชีวิตจากไทยไปยังประเทศเม็กซิโกนะครับสำหรับ 6 เดือนหลังจากนี้ไปนะครับปี 2568 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เตรียมขยายตลาดส่งออกเพิ่มเติมครับอย่างเช่นการเปิดตลาดส่งออกเนื้อสัตว์ปีกดิบเนื้อสุกรและผลิตภัณฑ์ไปยังประเทศฟิลิปปินส์เปิดตลาดส่งออกเนื้อสุกรแช่แข็งและแช่เย็นนะครับไปยังประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียและการเปิดตลาดผลไม้ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครับการเปิดตลาดส้มโอจากไทยไปประเทศนิวซีแลนด์และการเจรจาแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรและอาหารส่งออกจากไทยไปประเทศจีนครับ
การจัดที่ดินทำกินมีการออกเอกสารสิทธิ์เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 ในพื้นที่ 66 จังหวัดรวม 210,448 ไร่ อีกทั้งได้ออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ให้แก่สมาชิกนิคมสหกรณ์รวมทั้งปรับปรุงสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรค่ะเพื่อสร้างมูลค่าในที่ดินและเพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุนโดย 6 เดือนหลังนี้มีเป้าหมายจะออกเอกสารสิทธิ์เข้าถึงประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน 37,000 รายค่ะรวม 240,000 ไร่และตั้งเป้าสำหรับผู้ยื่นคำขอโฉนดเพื่อการเกษตร 166,643 แปลงนะคะภายในปี 2568 นอกจากนี้ค่ะในส่วนของโครงการโฉนดต้นยางพาราเพื่อเป็นหลักประกันสินเชื่อให้มอบโฉนดต้นยางพาราเพื่อเป็นหลักประกันสินเชื่อให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางในพื้นที่นำร่องทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 10,161 แปลงใช้เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้สวนยางพาราทั้งนี้มีเป้าหมายในปีงบประมาณ 2518 รวมทั้งสิ้น 529,650 แปลงค่ะ
ครับสำหรับการปราบปรามการลักลอบการนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมายผ่านการดำเนินงานของหน่วยเฉพาะกิจพญานาคราชนะครับเพื่อปราบปรามการกระทำการที่ผิดกฎหมายในด้านพืชครับกรมวิชาการได้ออกตรวจพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการลักลอบนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายณจุดผ่อนปรนการค้า4แห่งและจุดผ่านแดนถาวร2แห่งครับพร้อมทั้งการยางแห่งประเทศไทยครับได้มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบชนิดและปริมาณยางพาราณด่านชายแดนสำหรับด้านปศุสัตว์นะครับตรวจสอบสินค้าปศุสัตว์ทั้งทางเรือทางอากาศและทางบกรวมทั้งสิ้น 20,024 ครั้งครับโดยได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบปราบปรามสินค้าปศุสัตว์ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับมีผลการบังคับใช้กฎหมายรวม585 คดีมูลค่ารวมกว่า195 ล้านบาทครับสำหรับในด้านของประมงครับมีการตรวจสอบเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบการนำเข้าและส่งออกสินค้าประมง 18,451 ครั้งครับตรวจสอบสินค้าสัตว์น้ำนำเข้าทางด่านตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 1,215 ตู้ดำเนินคดีตามกฎหมาย 78 คดีมูลค่ากว่า 36 ล้านบาทครับ
สำหรับการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมได้มุ่งดำเนินการแก้ไขปัญหา PM 2.5 โดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อบรรเทาฝุ่นละอองขนาดเล็ก 10 หน่วย ปฏิบัติการรวม 2,690 เที่ยวบินทำให้ปริมาณฝุ่น PM 2.5 ลดลงถึง 70.18% ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินได้ส่งเสริมการไถกลบและผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 12,233 ตัน ลดการเกิดฝุ่นละออง PM 10 ได้ 126.31 ตัน และลด PM 2.5 ได้ 114.76 ตัน สำหรับกรมส่งเสริมการเกษตรได้ดำเนินการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ส่งผลให้จุดความร้อนพื้นที่เกษตรในประเทศไทยเหลือจำนวน 2,886 จุดจากเดิม 3,306 จุด
ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับยังขับเคลื่อนการดำเนินงานและเตรียมพร้อมในด้านต่างๆทั้งเรื่องของการป้องกันแก้ไขฟื้นฟูรับมือภัยแล้งภัยธรรมชาติการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเร่งแก้ไขปัญหาหนี้สินการพัฒนาระบบการประกันภัยภาคการเกษตรนะครับนอกจากนี้ยังเน้นส่งเสริมเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรครับให้เป็นผู้บริการทางการเกษตรแบบครบวงจรส่งเสริมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์จากภาคเกษตรนะครับตลอดจนการยกระดับสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพปลอดภัยและต่อยอดสู่เกษตรมูลค่าสูงเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้นะครับร่วมมือและผลักดันโครงการที่เป็นประโยชน์เพื่อให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรนั้นดีขึ้นมีความมั่นคงสร้างโอกาสสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยเปลี่ยนการเกษตรแบบดั้งเดิมครับไปสู่การเกษตรที่ทันสมัยยกระดับภาคการเกษตรไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการเกษตรของโลกตามนโยบายของรัฐบาลครับ
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันประชุมระดับภูมิภาคของกลุ่มพันธมิตรผู้บุกเบิกด้านระบบอาหารซึ่งประเทศไทยในฐานะประเทศเกษตรกรรมมีบทบาทสำคัญในการปรับเปลี่ยนระบบอาหารไปสู่ระบบอัจฉริยะด้านภูมิอากาศซึ่งถือเป็นทั้งความจำเป็นด้านสิ่งแวดล้อมและโอกาสทางเศรษฐกิจของประเทศรวมถึงแสดงความพร้อมในการร่วมมือกับพันธมิตรทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกเพื่อผลักดันสินค้าเกษตรที่ยั่งยืนพร้อมสร้างมาตรฐานร่วมระบบติดตามย้อนกลับและกลไกการเงินที่เหมาะสมโดยมุ่งหวังให้ระบบอาหารแห่งอนาคตมีความทนทานครอบคลุมเป็นธรรมและปล่อยคาร์บอนต่ำ
สำหรับเวทีพันธมิตรผู้บุกเบิกด้านระบบอาหารนะครับเป็นความคิดริเริ่มที่เปิดตัวเมื่อเดือนธันวาคม 2566 นะครับโดยเวทีเศรษฐกิจโลกมีเป้าหมายเพื่อใช้พลังของการรวมอุปสงค์ในการปรับเปลี่ยนวิธีการผลิตสินค้าเกษตรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงครับโดยเน้นในกลุ่มสินค้าเกษตร 6 ชนิดครับซึ่งคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 40% ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากระบบอาหารโลกครับซึ่งได้แก่ข้าวพืชไร่เนื้อวัวนมถั่วเหลืองและน้ำมันปาล์มครับโดยมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีแนวทางการผลิตที่ยั่งยืนและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรครับ
นอกจากนี้ประเทศไทยมีประสบการณ์จากโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดภาวะโลกร้อนจากการทำนาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน แสดงให้เห็นว่าการปลูกข้าวแบบปล่อยคาร์บอนต่ำ สามารถสร้างผลประโยชน์ 3 ด้านได้แก่เพิ่มรายได้เกษตรกร ประหยัดน้ำ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยวิธีการ เช่น การปลูกแบบเปียกสลับแห้ง ซึ่งเข้าถึงเกษตรกรมากกว่า 25,000 ราย ทำให้ประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ระยะใหม่ด้วยโครงการเพิ่มศักยภาพการปลูกข้าวที่เท่าทันต่อภูมิอากาศ โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนเกษตรกรกว่า 250,000 ราย ให้ใช้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะด้านภูมิอากาศ ประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายเชิงรุก นวัตกรรมทางเทคโนโลยี และการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ เกษตรกรและภาคธุรกิจ เพื่อพัฒนาระบบเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสนับสนุนเกษตรกรรายย่อย ให้สามารถเติบโตได้ในเศรษฐกิจสีเขียว ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของเจตนารมณ์ร่วมกันในการเปลี่ยนแปลงระบบอาหารสู่ความยั่งยืนต่อไปค่ะ
และสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวกครับได้จัดงานสัมมนาวิชาการการขับเคลื่อนระบบผู้ให้บริการภาคการเกษตรพลิกอนาคตเกษตรไทยนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอผลการศึกษาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างภาครัฐเอกชนนักวิชาการรวมทั้งร่วมกันหาแนวทางการขับเคลื่อน ASP นะครับที่ทำให้เกิดผลการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมยกระดับขีดความสามารถของภาคการเกษตรไทยสร้างความมั่นคงทางอาหารและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นครับ
ปัจจุบันภาคการเกษตรไทยเผชิญความท้าทายจากหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขาดแคลนแรงงานจากแนวโน้มสังคมสูงวัย รวมถึงข้อจำกัดในการเข้าถึงเทคโนโลยี ซึ่งหากไม่เร่งปรับตัวจะส่งผลต่อศักยภาพการแข่งขันในระยะยาว สำหรับระบบผู้ให้บริการภาคการเกษตรหรือ ASP เป็นโมเดลใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อยกระดับภาคการเกษตรไทย ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรไม่ต้องทำทุกขั้นตอนด้วยตนเอง แต่สามารถเลือกใช้บริการจากมืออาชีพที่มีความรู้และเทคโนโลยีเฉพาะทางเข้ามาช่วยลดต้นทุนลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต โดยทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมบริการการเกษตรทั้งด้านเครื่องจักรการจัดการตลาดเงินทุนและองค์ความรู้ โดยภาครัฐจะสนับสนุนในด้านมาตรฐานองค์ความรู้และการเชื่อมโยงเครือข่าย รวมถึงเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ ASP เข้าถึงแหล่งทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำและมีการฝึกอบรมฟรีอีกด้วยค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับกับการพลิกโฉมภาคการเกษตรไทยให้ทันสมัยและยั่งยืนครับโดยเน้นมุ่งส่งเสริมเกษตรอัจฉริยะเกษตรแม่นยำเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตครับสนับสนุนการปรับโครงสร้างการผลิตให้สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่และตลาดครับรวมถึงการส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อสร้างความเข้มแข็งซึ่ง ASP นะครับจะถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้ให้เกิดผลได้ในระดับพื้นที่นะครับอีกทั้ง ASP ครับยังช่วยให้เกษตรกรรายย่อยโดยเฉพาะเกษตรกรผู้สูงอายุนะครับสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยได้ง่ายยิ่งขึ้นช่วยให้การใช้ประโยชน์จากที่ดินที่มีข้อจำกัดนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วยในการวางแผนการผลิตที่ตอบโจทย์กับตลาดลดความเสี่ยงและสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับตัวเกษตรกรเองครับ
สำหรับระบบ ASP เป็นโมเดลใหม่ที่มุ่งปรับโครงสร้างภาคการเกษตรให้ยืดหยุ่นและยั่งยืน โดยการสนับสนุนทุนวิจัยให้แก่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการออกแบบระบบอุตสาหกรรมบริการที่เหมาะสมกับภาคการเกษตรไทย โดยคาดว่าจะช่วยเพิ่มรายได้เกษตรกรไม่น้อยกว่า 2 เท่า และลดภาระงานในครัวเรือนที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย โครงสร้าง ASP ที่ได้พัฒนาขึ้น จะเป็นแนวทางสำคัญในการพัฒนาระบบบริการที่มีคุณภาพเข้าถึงเกษตรกรได้อย่างทั่วถึง เสริมศักยภาพของผู้ให้บริการทั้งภาครัฐและเอกชน และสนับสนุนให้เกิดการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน พร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงทางประชากรและเศรษฐกิจในอนาคต และทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ช่วงนี้พักกันสักครู่ พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์สักครู่เดียวค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
กลับมาต่อกับช่วงเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวจัดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2568 ครับภายใต้แนวคิดเทคโนโลยีเกษตรกรรมก้าวหน้าส่งเสริมการทำนายุคใหม่สืบสานศิลปาชีพร่วมสมัยชาวนาไทยยั่งยืนครับเพื่อเป็นการถ่ายทอดนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่พร้อมสนับสนุนเกษตรกรครับให้ปรับตัวสู่การผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
กรมการข้าวเรามีหน้าที่ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรในเรื่องของภาคการผลิตเรื่องของการคัดสรรพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความต้านทานโรค แล้วก็ทำอย่างไรให้เมล็ดพันธุ์ที่เราเตรียมให้พี่น้องเกษตรกร มีผลผลิตต่อไร่สูง ส่วนว่าพี่น้องเกษตรกรทั้งหลายนะครับที่ทำนาก็ต้องเปิดใจรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์วิจัยดิน ยกตัวอย่างใช้โรงเรียนร้างที่ไม่ได้เปิดการเรียนการสอนแล้ว เอามาเป็นศูนย์ข้าวชุมชน เพื่อสอดรับภารกิจของทางกรมการข้าวที่พยายามจะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรรวมกันเป็นกลุ่มเป็นศูนย์ข้าวชุมชน ก็ใช้โรงเรียนร้างที่ไม่ได้เปิดการเรียนการสอนเนี่ยทำสนามฟุตบอลให้เป็นลานตากพอตากเสร็จปุ๊บก็ใช้อาคารที่ไม่ได้เปิดการเรียนการสอนเนี่ยมาทำเป็นยุ้งฉางให้พี่น้องเกษตรกรมีที่เก็บข้าวเพื่อเข้าโครงการชะลอการขายของรัฐบาลให้พี่น้องไม่ต้องรีบขายข้าวเก็บข้าวไว้ก่อนสหกรณ์ก็เข้าไปช่วยในเรื่องของเงินหมุนเวียนเราต้องทำการเกษตรให้ครบวงจรแล้วก็นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราพยายามที่จะเน้นในเรื่องของบูรณาการร่วมกันแล้วก็เอาเทคโนโลยีมาลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็บูรณาการร่วมกับทางกรมชลประทานและกรมพัฒนาที่ดินในการกระจายน้ำเข้าสู่แปลงพี่น้องเกษตรกรใช้ พลังงานประหยัดก็คือใช้โซลาร์เซลล์ในการกระจายน้ำสู่แปลงนารัฐบาลโดยการนำกันท่านนายกรัฐมนตรีและผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราพร้อมที่จะสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาให้ตามนโยบายรัฐบาลคือครัวไทยสู่ครัวโลกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องภาคเกษตรกรก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ตลาดข้าวโลกเราต้องมาทำให้เมล็ดพันธุ์ทำให้ข้าวบ้านเราปลอดภัยผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นครับก็ทางกระทรวงเกษตรแล้วเราขับเคลื่อนเรื่องของการทำการเกษตรแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับพี่น้องหลายๆท่านจะเห็นว่าเราจะมีการ kick off ในเรื่องของการทำการเกษตรที่สร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการใช้จุลินทรีย์เข้ามาช่วยย่อยสลายอย่างน้อยก็ช่วยพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องไปทำลายหน้าดินโดยการเผาตอซังข้าวครับ สิ่งแรกเลยผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจนะครับในการบริหารของรัฐบาลยุคนี้นะครับแล้วก็ทางด้านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคณะผู้บริหารทุกท่านให้ความสำคัญนะครับในการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรจริงๆนะครับแล้วก็เรามาปรับการทำการเกษตรแบบสมัยใหม่นะครับโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้าไปช่วยนะครับซึ่งกรมการข้าวพร้อมที่จะสนับสนุนทุกท่านแล้วก็เราจะเดินไปด้วยกันนะครับสร้างความเข้มแข็งของภาคการผลิตข้าวไทยครับ
คุณผู้ฟังครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ยกระดับการพัฒนาข้าวทั่วประเทศนะครับโดยให้ความสำคัญกับการวางระบบการผลิตการตลาดและการบริหารจัดการพื้นที่เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตนะครับตอบสนองต่อความต้องการของตลาดรวมทั้งเป็นการผลิตข้าวที่ปรับตัวและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งจะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชาวนาและการพัฒนาข้าวไปสู่ระดับสากลครับยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปอย่างมั่นคงสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถเข้าร่วมชมงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี 2568 นะครับได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 มิถุนายนครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกานะครับณศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริมนอกภาคการเกษตรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ ปัญหาโรคพืชส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อการทำการเกษตร ซึ่งการใช้จุลินทรีย์เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถกำจัดโรคได้ค่ะ ลดการใช้สารเคมีที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญยังช่วยลดต้นทุนการผลิตอีกด้วยนะคะ วันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอการใช้พด 16 ควบคุมไส้เดือนฝอยรากปมมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับไส้เดือนฝอยรากปมฝอยกันก่อนนะครับไส้เดือนฝอยครับถือว่าเป็นศัตรูพืชชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับพืชที่สำคัญทางเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งพริกมะเขือเทศยาสูบขิงฝรั่งข้าวและฝ้ายนะครับโดยไส้เดือนฝอยจะแทงเข้ารากพืชและปล่อยเอนไซม์ครับเพื่อทำลายรากพืชนั้นให้อ่อนนุ่มจากนั้นตัวอ่อนไส้เดือนฝอยครับจะเข้าไปในรากพืชและดูดกินสารอาหารจากพืชทำให้พืชมีลักษณะผิดปกติไปครับอย่างเช่นรากและเหง้าหัวจะเป็นปุ่มปมครับรากแขนงหรือรากฝอยสั้นซึ่งเกิดปมขนาดที่ไม่เท่ากันส่วนอาการพืชเหนือดินนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับขาดธาตุอาหารนะครับเนื่องจากเมื่อไส้เดือนฝอยเข้าทำลายรากนะครับจะทำให้เกิดการขัดขวางการดูดซึมและการลำเลียงธาตุอาหารทำให้พืชนั้นโทรมเหี่ยวแคะแกรนใบเหลืองผลผลิตมีขนาดเล็กลงครับและที่สำคัญทำให้พืชนั้นต้านทานโรคได้น้อยลงอีกด้วยครับ
สำหรับพด16 เป็นผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ควบคุมไส้เดือนฝอยรากปมที่กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินและกรมพัฒนาที่ดินได้มีการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์แบคทีเรียที่มีคุณสมบัติในการควบคุมและกำจัดไส้เดือนฝอยรากปมซึ่งคุณสมบัติของพด16 มีประสิทธิภาพในการควบคุมไส้เดือนฝอยรากปมและมีประสิทธิภาพในการผลิตเอนไซม์ไคติเนสและโปรตีเอสในการย่อยผนังลำตัวชั้นนอกของไส้เดือนฝอยรากปมในดินได้ถึง 50-70% ในส่วนของวิธีการขยายเชื้อจุลินทรีย์พด16 นั้นเริ่มจากใส่กลูโคสหรือน้ำตาลทราย 10 กรัมลงไปในน้ำเปล่า 10 ลิตรคนให้ละลายแล้วทิ้งไว้ประมาณ 1 วันคนให้ละลายอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วปิดฝาทิ้งไว้จากนั้นนำพด16 จำนวน 1 ซองใส่ลงในสารละลายน้ำตาลที่เตรียมไว้แล้วผสมกับน้ำเปล่า 50 ลิตรก็สามารถนำไปใช้งานได้ค่ะสำหรับวิธีการนำไปใช้ค่ะให้เกษตรกรฉีดพ่นลงดินก่อนการเพาะปลูกพืชนะคะควรให้สัมผัสกับรากและโคนต้นพืชทุกๆ 7 วันหรือช่วงระยะเจริญเติบโตของพืช 7-30 วันโดยฉีดพ่นเดือนละครั้งก็สามารถป้องกันโรครากปมได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะข้อควรแนะนำในการใช้จุลินทรีย์พด16ควรฉีดพ่นช่วงเช้าหรือเย็นไม่ควรใช้พร้อมกับสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่เกิดจากแบคทีเรียควรเว้นระยะห่างจากการใช้สารเคมีกำจัดแมลงศัตรูพืชเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วควรเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ
ใช่ครับ นอกจากนี้ครับการป้องกันและกำจัดไส้เดือนฝอยรากปมก็จะมีวิธีการอื่นๆเช่นกันครับ อย่างเช่น 1 กำจัดวัชพืชโดยการนำพืชที่เป็นโรคออกนอกแปลงแล้วเผาทำลายนะครับ 2 ครับปลูกพืชสลับในแปลงครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถลดประชากรของไส้เดือนฝอยในดินได้ครับ อย่างเช่นดาวเรืองปอเทืองหรือถั่วลิสง นอกจากนี้นะครับพืชเมื่อสักครู่ก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นพืชปุ๋ยบำรุงดินได้อีกด้วยนะครับ 3 ครับการคลุมดินด้วยพลาสติกแล้วอบให้เกิดความร้อน หรือจะใช้ฟางข้าวและแกลบครับคลุมแปลงปลูกตามด้วยการเผา ก็จะเป็นอีกวิธีครับที่สามารถกำจัดไส้เดือนฝอยรากปมด้วยอุณหภูมิที่สูงกว่า 50 องศาเซลเซียสครับซึ่งความร้อนครับจะทำลายไข่และตัวอ่อนของไส้เดือนฝอยและตายลงในที่สุดเมื่อกำจัดเรียบร้อยแล้วก็ให้พักแปลงปลูกไว้ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับข้อต่อมาครับก่อนการปลูกพืชครั้งต่อไปให้รองก้นหลุมหรือคลุกดินปลูกด้วยเชื้อราเพซิโลไมซิสครับโดยใช้ตามอัตราที่แนะนำบนฉลากนะครับหรือผสมกับน้ำแล้วไปราดหรือพ่นลงให้ทั่วแปลงนะครับทุกๆ 7 วันประมาณ 2-3 ครั้งติดกันก็จะช่วยป้องกันและกำจัดไส้เดือนฝอยรากปมได้อีกด้วยครับ
และนี่ก็คือแนวทางการใช้พด16ในการควบคุมไส้เดือนฝอยรากปมให้กับผลผลิตของท่านค่ะ ซึ่งจะช่วยลดการใช้สารเคมีและที่สำคัญยังลดต้นทุนการผลิตได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินกรมพัฒนาที่ดิน หมายเลขโทรศัพท์ 025790679 หรือ call center 1760 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและวันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับขอเชิญทุกท่านร่วมงานตลาดกลางวัตถุดิบสมุนไพรคุณภาพภายใต้แนวคิดสมุนไพรไทยก้าวไกลด้วยคุณภาพได้ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ครับณตลาดผักและสมุนไพร 2 ตลาดไทยอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ
โดยภายในงานค่ะได้มีกิจกรรมต่างๆทั้งการให้ความรู้เรื่องของพืชสมุนไพรตลอดจนห่วงโซ่การผลิตรวมไปถึงการจำหน่ายสมุนไพรสดแห้งและผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากเกษตรกรทั่วประเทศหากท่านที่สนใจค่ะก็สามารถร่วมงานตามเวลาดังกล่าวข้างต้นได้เลยนะคะ
และถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดครับต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆหรือต้องการติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022812505 หรือติดต่อผ่านอีเมล moacpr@gmail.com นะครับและนอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนโดยตลอดค่ะพบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ตอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ